ฝ่ายหนึ่งบอกว่า จูบแต่อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าแค่หอมใคร เรียกหรือใคร กันแน่ที่เสนอ
เรื่องราวต่อจากนั้นคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยนะคะ ทนายความของฝั่งผู้เสียหายเนี่ยเขาออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชมเพิ่งจะจบไป ทนายอนนบค่ะเขานัดสื่อแถลงในประเด็นนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ฟังการแถลงนะคะว่า เรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไงและตอนนี้ฝั่งของน้องผู้เสียหายเขาดำเนินการไปยังไงรวมไปถึงประเด็นเรื่องของเอ่อการเรียกเงิน การเรียกเงินสิบล้าน การเรียกเงินสิบล้านว่าทางฝั่งของน้องผู้เสียหายทางฝั่งคุณพ่อเนี่ยเรียกเงินจากทนายเนี่ยสิบล้านบาทแต่ฝั่งทนายเนี่ยก็มีการเจรจาต่อรองจนเหลืออยู่ที่ประมาณสองล้านกว่าบาทซึ่งถ้าเรามาฟังข้อมูลจากฝั่งของของทนายความฝั่งผู้เสียหายเนี่ยเขาถามกลับนะคะว่าไอ้กรณีเรื่องเงินเนี่ยใครเป็นคน พูดกันแน่อ่ะเดี๋ยวให้ฟังคุณผู้ชมให้ฟังบางช่วงบางตอน
คือ
ลักษณะเป็น
มีการสัมผัสถูกถูกต้องตัวกันนะครับ ใน เท่าที่เท่าที่ได้ได้ข้อเท็จจริงมานะครับก็คือมีบริเวณหน้าอกบริเวณต้นขา บริเวณอวัยวะ เพศก็ ถูกครับแล้วก็มีการ มีข้อเท็จจริงที่ยังขัดแย้งกันอยู่ว่าฝ่ายหนึ่งบอกว่า จูบแต่อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าแค่หอม ก็ แต่มันเป็นการ สัมผัสถูกต้องตัวกันในเชิงเพศหรือในเชิงชู้สาวอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือแต่ว่า เจตนา ที่มันเกิดการกระทำขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการยินยอมของทั้งสองฝ่าย หรืออีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจว่าทำได้ ก็เป็นเรื่องที่ต้องให้ความเป็นธรรมกับพี่แก้วเขาด้วย เพราะว่าเขาเป็นผู้ที่ยังไม่ได้ออกมาพูดว่า อากัปกิริยา ของผู้เสียหายเนี่ย มันเป็นอย่างไรมันถึงทำให้เกิดการสัมผัสถูกต้องร่างกายกันขนาดนั้น
เคยพูดคุยถึงเรื่องของเงินไหมครับการเรียกเงินเพราะว่ามันก็เป็นประเด็นที่ถูก พูดถึงตอนนี้ครับสิบล้านนะครับ
เรื่องเงินนี่ต้องถามกลับไปครับว่า ใคร เรียกหรือใคร กันแน่ที่เสนอ มันเป็นข้อเท็จจริงที่บาดใจอยู่ แต่ยอมรับว่า มันมีการพูดจากันเรื่องเงินแต่ให้ไปถาม พี่แก้วเถอะครับว่า เขาเรียกร้องพี่ หรือพี่เป็นฝ่ายเสนอไม่มีอะไรมาปิดกั้น เลยแล้วก็ปิดกั้นพ่อเขาไม่ได้ครับความโกรธแค้นเคือง ในฐานะคนที่มีลูกสาวแล้ว เหมือนเป็นลูกสาวแบบลูกสาวเพื่อนน่ะ เขารู้สึกแย่มากๆแล้วก็ไม่มีอะไรสามารถไปปิดกั้นเขาได้
สรุปแล้วน้องสิบแปดปีสามเดือนหรือสี่เดือนหรือสิบเก้าปี อายุน้อง
เอ่อ สิบแปดปีสี่เดือนนะวันเกิดเหตุ ไม่ใช่สิบเก้าครับ
ยืนยันตอนนี้ถ้าเกิดมีการมาเคลียร์อีกรอบหนึ่งเสนอเงินหรืออะไรให้ ไม่ไม่ได้รับ
มันเป็นคดีอาญาแผ่นดินความผิดยอมความไม่ได้ครับ ต่อให้ผู้เสียหายยอมรับการชดใช้เยียวยาศาลก็ต้องกำหนดโทษ
คือมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องรอฟังฝั่งของทนายแก้วนะคะที่จะออกมาชี้แจงในเร็ววันนี้ซึ่งเจ้าตัวก็ยืนยันว่าเดี๋ยวจะตั้งโต๊ะแถลงข่าวอยู่แล้วส่วนจะเป็นเมื่อไหร่ยังไงเนี่ยทนายแก้วยังไม่ได้ยังไม่ได้บอกอย่างชัดเจนยังไม่ได้บอกอย่างเป็นทางการนะคะบอกว่าเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วจะออกมาชี้แจงในกรณีที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน